อย่าเพิ่งลืมตานะฮะ เราจะมาดูกันว่า ภาวะที่กำลังปรากฏ อยู่ในปัจจุบันนี้ทางกายทางใจนะ เอามาใช้สำรวจองค์ฌาน ได้อย่างไร ถ้าหากว่า สภาวะทางกายนี้ กำลังเล็งอยู่ประสานอยู่ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับลมหายใจเข้าออก ไม่มีทิศทางที่เป๋ไปจากนี้ นี่เรียกว่าเกิดองค์ฌานคือวิตกแน่ๆแล้ว ถ้าหากว่า ภาพลมหายใจ ที่มีความยาวเหยียด มีความแจ่มชัด แล้วก็มีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะราวกับว่ากายใจเนี่ยผสานเป็นอันหนึ่งเดียว ไม่เป็นต่างหากจากกัน ไม่เป็นอื่นจากกัน อันนี้เรียกว่าองค์คือวิจารเกิดขึ้น และถ้าหากว่าจิตของคุณมีความวิเวก ไม่ดิ้นรน ไม่ซัดส่าย ไม่มีความกระสับกระส่าย ไม่มีความฟุ้งซ่านมาห่อหุ้มได้ นี่เรียกว่ามีปีติ อันเป็นองค์ฌานข้อที่สามนะ เป็นปีติอันเกิดแต่วิเวก ไม่ใช่ปีติอันเกิดจากความดีใจที่ได้ของ เป็นปีติอันเกิดจากการที่จิตเนี่ยมีความรู้สึกว่าไม่ต้องเอาอะไรอีกก็ได้ ขอแค่รู้ลมหายใจไปเรื่อยๆก็พอ อย่างนี้นะ ถ้าหากว่ามีความรู้สึกว่าปลอดโปร่งสบายใจ อยู่กับความวิเวกของจิตแบบนี้ ในที่สุดมีความชุ่มเย็นเกิดขึ้น ราวกับว่าเอาทั้งตัวไปจุ่มลงในน้ำเย็น ไม่มีแม้แต่ตารางนิ้วเดียวของร่างกาย ที่ไม่ถูกความเย็นแตะต้อง อันนี้คือเป็น องค์ฌานนะปีติในองค์ฌานที่เกิดขึ้น เต็มตัว แต่ถ้าหากว่าแค่รู้สึกปลอดโปร่งแค่รู้สึกสบายใจอิ่มอกอิ่มใจนะอย่างนี้ก็เป็นปีติในองค์ฌานได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าเป็นปีติไม่เต็มขั้น เป็นปีติอ่อนๆนะที่พร้อม จะเข้าสู่กระแสความเยือกเย็นในลำดับต่อไป นะที่มาควบคู่กันกับปีติอันเกิดแต่วิเวกก็คือความรู้สึกสุขเย็นกายเย็นใจความสุขนี่เองที่จะทำให้ สภาพทางกายสงบระงับไม่อยากกระสับกระส่ายไม่อยากกระดุกกระดิกไม่อยากที่จะลุกขึ้นไปไหน และความสุขนี้เองที่ทำให้จิตใจมีความ สงบจากอาการฟุ้งซ่าน ไม่มีอาการอยากจะกระโดดไปกระโดดมา มีแต่ความอยากอยู่นิ่งๆเพื่อที่จะรู้ว่าลมหายใจกำลังเข้าอยู่หรือว่าออกอยู่ลมหายใจเนี่ยมันยาวหรือว่ามันสั้น องค์ฌานทั้งสี่ที่ปรากฏอย่างต่อเนื่องนะ ในวันนี้เราจะมาดูต่อกัน ถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นต่อเนื่องคุณจะรู้สึกถึงกำลังชนิดหนึ่ง ที่ผนึกกระแสจิต ให้มันมารวมอยู่ นะและรวมเนี่ยไม่ใช่รวมเป็นก้อนเล็กๆนะ แต่รวมนิ่งแผ่ออก เป็นรัศมีกว้างใหญ่ ใจกลางมีความว่าง แล้วขอบเขตรัศมีเนี่ยบางทีมันจับต้องได้ราวกับว่าเออมันแผ่ไป สักสองเมตร นะ สามร้อยหกสิบองศามีรัศมีแผ่ออกไป หรือบางทีเนี่ยกระแสใจราวกับว่า มันแผ่ออกไปได้กว้างกว่านั้น ราวกับเราเห็น ขอบฟ้าทะเลหรือว่าท้องฟ้ากว้างใหญ่อยู่ ยิ่งจิตเรามีความ สดใสร่าเริงมากขึ้นเท่าไหร่ ราวกับว่ายิ้มของเราเนี่ยมันกว้างแผ่ออกไปทั่วฟ้าทั่วดิน เราก็จะยิ่ง เกิดความรู้สึกตั้งมั่น มีกำลัง มากขึ้นเท่านั้น ลักษณะของจิตที่มันแผ่กว้างออกไป แล้วมีกำลังที่จะตั้งมั่นอยู่ นะสามารถนิ่งได้อยู่นี่ตัวนี้แหละ ที่ในที่สุดแล้วนะมันจะรวมลงเป็นสมาธิอย่างใหญ่ เกิดความรู้สึกราวกับว่า จิตทั้งดวงเนี่ยนะจิตทั้งเต็มๆทั้งดวงเลยเนี่ยมันมี ความเกลี้ยงเกลา ปลดเปลื้องออกจากภาระทั้งปวงถึงแม้ว่าจะยังรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ถึงแม้ว่าจะยังมีปีติสุขห่อหุ้มอยู่ก็ตามเนี่ยนะอยู่รอบนอกนะ ตัวของจิตเองเนี่ยก็ราวกับปลดเปลื้อง ออกจากพันธนาการทั้งปวงได้ ไม่เกาะติดอยู่กับอะไรทำหน้าที่รู้สิ่งอื่นอยู่อย่างเดียว ลมหายใจเนี่ยดูหยาบไปเลยแม้จะมีความเป็นสายยาวละเอียดนะมีความประณีตแค่ไหนเราก็รู้สึกราวกับว่ามันเป็นของหยาบไปแล้วมันเป็นของอื่นมันเป็นของนอก เป็นเปลือก นะที่ มันอยู่เป็นคนละชั้นคนละ layer กัน กับสภาวะของจิตที่มีความตั้งมั่น แล้วก็ปลดเปลื้องตัวเองออกจากทุกพันธนาการ แม้ปีติสุข มันมีอยู่นะ ก็เป็นแค่เครื่องหล่อเลี้ยงหรือว่าพยุงประคอง จิตที่มีความตั้งมั่นนั้น จิตที่มีความไม่เกี่ยวข้องกับอะไรนั้น จิตที่มีความเกลี้ยงเกลา ไม่เป็นที่ยืนไม่เป็นที่เกาะติดของกิเลสชนิดใดๆนี่ตัวที่เราสามารถเห็นจิตนี้ได้ มันก็คือลักษณะของอานาปานสติที่มีฐานยืนนะเป็น จิต ที่ว่างตั้งมั่น แล้วก็มีความเบิกบานมีความร่าเริง อ่าลืมตาขึ้นมานะครับ